สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม ราคาทองคำสปอตสัปดาห์ที่แล้ว ปรับตัวลงแรงหลังจากที่เดินหน้าปรับตัวขึ้นติดต่อกัน 9 สัปดาห์ เป็นการปรับตัวขึ้นติดต่อกัน 9 สัปดาห์ เป็นครั้งที่ 5 ของ ประวัติศาสตร์ ยังไม่สามารถทำลายสถิติ ปรับตัวขึ้นติดต่อกันได้ 10 สัปดาห์ค่ะก็ปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงมาก 9 สัปดาห์ขึ้นมา 1,000 ดอลลาร์ ดังนั้นก็มีแรงเทขายออกมา สัญญาณทางเทคนิคก็เกิดสัญญาณซื้อมากเกินไป overbought มากๆแล้วนะครับ แล้วปัจจัยพื้นฐานเองก็มีความหวังว่า government shutdown ของสหรัฐอเมริกาจะสิ้นสุดลง แล้วก็ความตึงเครียดด้านการค้าของสหรัฐอเมริกาจีน ก็น่าจะลดลงด้วยนะคะก็มีแรงเทขายออกมา วันศุกร์ปิดตลาด 4,111 ดอลลาร์ ลดลง 14 ดอลลาร์จากวันพฤหัสนะ ทั้งสัปดาห์ลดลงไป 139 ดอลลาร์นะคะ ซึ่ง วันศุกร์มีตัวเลขเงินเฟ้อ CPI เดือนกันยายน ออกมา ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ทำให้มีความเป็นห่วงเรื่องเงินเฟ้อเท่าไหร่นะคะ เพิ่มขึ้น 3% เมื่อเทียบรายปีแล้วก็เพิ่มขึ้น 0.3% เมื่อเทียบรายเดือน ภาคการบริการออกมาดี เดือนตุลาคมเพิ่มขึ้น เป็น 55.2 ก็สวนทางกับตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลง 53.5 นะคะทำให้วันศุกร์ทองคำก็ปรับตัวลงอีก ตัวเลขภาคการบริการของอเมริกาออกมาดี สำหรับเมื่อวานนี้มีข่าว อเมริกาแล้วก็จีน ท่านผู้บริการอเมริกาจีนนะคะเปิดเผยว่าหลังจากที่ได้คุยกับจีนเนี่ย เราก็ได้บรรลุฉันทามติเบื้องต้นแล้วนะคะก็เป็นเรื่องของ ให้จีนช่วยส่งออกแร่หายากให้จีนช่วยซื้อถั่วเหลืองข้าวโพดนะคะซึ่งตรงนี้ก็สามารถ บรรลุฉันทามติเบื้องต้นนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าไม่ได้บรรลุข้อตกลง ทางด้านสกอตต์เบนเซนต์รัฐมนตรีคลังอเมริกามีความ คาดหวังว่า deadline วันที่ 10 พฤศจิกายนเนี่ยน่าจะมีการ เลื่อนออกไปนะคะก็การพักรบการเก็บภาษีเนี่ยก็น่าจะขยายออกไปก่อนนะคะเขาคงต้องเจรจากันอีกนะคะไม่รู้พักรบออกไปอีกกี่วัน สำหรับทรัมป์แล้วก็สีจิ้นผิงจะพบปะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องด้านการค้าในวันพฤหัสที่ 30 ตุลาคมนี้ นอกรอบการประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้ค่ะตลาดคงจับตามองเป็นพิเศษเลยนะคะประเด็นนี้ ส่วนกองทุน SPDR สัปดาห์ที่แล้วเริ่มขายทองออกมาแล้ววันพุธ 6.29 ตัน วันศุกร์ 5.44 ตันนะคะทั้งสัปดาห์นี้ก็กลายเป็นว่าเสมอตัว ก็เป็นการขายออกมาหลังจากที่ซื้อทองเกิน 10 ตัน ในวันที่ 16 17 แล้วก็ 20 ตุลาคมนะคะ 3 วันติดเลย สำหรับสัปดาห์นี้ติดตามเรื่องของประเด็นเรื่องการค้าอเมริกาจีนนะคะรอดูทรัมป์กับสีจิ้นผิงจะคุยกันได้รู้เรื่องขนาดไหนนะคะ มีการประชุม ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะทราบผลคืนวันพุธ ก็คงปรับลดดอกเบี้ย 0.25% เป็นครั้งที่ 2 ของปีนี้ มีการประชุม BOJ แล้วก็ ECB ธนาคารกลางญี่ปุ่นแล้วก็ธนาคารกลางยุโรปด้วยนะคะแต่ที่สำคัญน่าจะเป็นเรื่องของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเป็นหลัก แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าปรับตัวลดลงหลังจากที่มีข่าวสหรัฐแล้วก็จีนบรรลุฉันทามติเบื้องต้น ทองคำให้แนวรับ 4,050 ดอลลาร์ 4,022 ดอลลาร์ แนวต้าน 4,120 ดอลลาร์ และ 4,140 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมขายออกวันเสาร์ 63,700 บาท เพิ่มขึ้น 600 บาทค่ะ แนวรับ 62,800 บาท 62,500 บาท แนวต้าน 63,500 บาท 63,700 บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนอาจจะ trading ตามกรอบประมาณ 4,050 ถึง 4,120 ดอลลาร์ Gold Future เล่นได้2ฝั่งนะคะฝั่งซื้อแนะนำที่ประมาณ 4,050 ดอลลาร์ แล้วก็ตัดขาดทุน 4,022 ดอลลาร์ ฝั่งขายแนะนำขายที่ 4,140 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 4,160 ดอลลาร์ค่ะ Gold Future เก็งกำไรฝั่งซื้อ 4,090 ดอลลาร์ แล้วก็ตัดขาดทุน 4,062 ดอลลาร์ เปิดฝั่งขายได้ที่ 4,180 ดอลลาร์ แล้วก็ตัดขาดทุน 4,200 ดอลลาร์ค่ะ เงินบาทสัปดาห์ที่แล้วแข็งค่าขึ้น 26 สตางค์ครับ แล้วก็วันศุกร์ก็แข็งค่าขึ้นประมาณ 25 สตางค์ใกล้ๆกันนะครับ ปิดที่ 32 บาท 52 สตางค์ครับ เงินบาทคาดว่าเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 32 บาท 42 สตางค์ถึงประมาณ 32 บาท 85 สตางค์ ส่วน USD Future สัญญาเดือนธันวาคมแนวรับ 32 บาท 22 สตางค์ แล้วก็แนวต้าน 32 บาท 65 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ